สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนเนาะครับเนาะแลงนี้เราก็มาพบมาพ้อกันหลังจากหวยลาวพัฒนาออกไปแล้วเราก็มาเบิ่งกันเนาะครับเนาะว่าสิออกตรงตัวใดเนาะพี่น้องเนาะครับผมหวยลาวพัฒนามื้อนี้ออก ห้าสี่เจ็ดสามนะพี่น้องเด้อ ห้าสี่เจ็ดสาม สี่ตัวห้าสี่ล่างเจ็ดสามบน สี่เจ็ดสามเด้อเลขสามตัวเนาะเลขสองตัวออก ห้าสี่สี่ห้านะพี่น้องเข้าตรงๆพี่น้องห้าสี่สี่ห้าเข้าจังๆเลยพี่น้องนี่เห็นบ่ วิ่งรูดให้เจ็ดสี่ห้าเก็บแตกสามตัวเด้อพี่น้องเอ้ยเข้าทั้งเจ็ดทั้งสี่ทั้งห้าสามตัวเข้าหมดเลย วิ่งรูดเด่นให้เจ็ดกับสี่เนาะพี่น้องเนาะมันออกเจ็ดสี่ห้าสาม เออเจ็ดสี่ห้าเออ เจ็ดห้าสี่เนาะ ห้าสี่เจ็ดสามออกห้าสี่เจ็ดสามนะพี่น้องเข้า ตรงๆห้าสี่ได้พี่น้องเด้อ เข้าห้าสี่เจ็ดสามมันออกสี่เจ็ดสามนะพี่น้องเนาะเลขสามตัวบนออกเจ็ดสามล่างออกหาสี่พี่น้องเข้าตรงๆลาวพัฒนาเลยพี่น้องสามตัวตรงตัดเล่นเข้า ตัวจับคู่มีจักตัวหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบมีสิบคู่พี่น้องเข้าเลยวงให้ทุกคู่เข้า วิ่งรูดเจ็ดสี่ห้า เด่นเจ็ดกับสี่ก็เข้าหมดเลยทั้งเจ็ดทั้งสี่ทั้งห้าพี่น้องเอ้ย ลาวพัฒนานะครับเข้างวดนี้เป็นงวดที่เท่าไหร่แล้วงวดก่อนก็เข้าวันนี้นอยแตกไปหกเจ็ดแผลได้พี่น้องเด้อมื้อนี้น้อยก็แตกสนะสนะได้แตกคักแตกแน่พี่น้องเอ้ยนี่คือลาวพัฒนาของหนุ่มโชคได้พี่น้องเด้อขอให้ทุกคนปังๆพี่น้องผู้ใดอยากเข้ากลุ่มก็เข้ามาทักมาพี่น้องมื้อนี้ลงลงในช่องบ่ทันบ่หยังมันเน็ตมันช้าเด้อก็ขอโทษขออภัยหลายๆลงไม่ทันก็อยากให้พี่น้องเข้ากลุ่มไว้เด้อพี่น้องเข้ากลุ่มไว้เพราะหยังเพราะ บางเที่ยฝนตกฟ้าร้องหรือว่าเน็ตช้าเน็ตตายก็สิโยนเข้ากลุ่ม LINE เด้อพี่น้องเนาะเข้าไปเบิ่งในกลุ่มมันมันลงง่ายเพราะว่าใน LINE มัน เอาเข้าให้กลุ่มไว้เรียบร้อยแล้วแต่ว่าในช่องนี้มัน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 โหลดช้าช้าแรงเพราะหยังเน็ตมันช้าเพราะหยังบ่รู้คือกันเน็ตช้าเพราะว่าโทรศัพท์ผมมีปัญหาเนาะพี่น้องเนาะ โหลดบ่ได้โหลดช้าเลยก็เลยลงให้บ่ทันเพราะฉะนั้นเข้ากลุ่มไว้เด้อพี่น้องเด้อผู้ใดอยากได้อยากปังอยากแตกอยากปังสิบงวดกว่าแล้วเด้อสิบสอง สิบสามงวดแล้วลาวพัฒนาหวยไทยรัฐบาลแตกเมื่อวานนี้หนึ่งสี่ หนึ่งสี่กับอิหยังอะห้าห้าบ่ ห้าห้าหนึ่งสี่โอเคห้าหนึ่งสี่เข่าแตกทั้งหมดทั้งรางอันนี้ก็แตกพี่น้องลาวก็แตกงวดก่อนก็แตกหนึ่งสี่กับห้าห้าลาว งวดนี้ก็แตกห้าสี่สี่ห้าเนาะพี่น้องเนาะโอเคครับผมพอกันมือใหม่เนาะพี่น้อง วันจันทร์หน้า เข้ากลุ่มไว้ได้พี่น้องเด้อเพจเป็นการบ่พลาด หนุ่มโชคอยากให้เข้ากลุ่มเนาะพี่น้องเนาะเพราะหยังเพราะสิได้บ่พลาดในการ แจ้งเตือนก่อนเพื่อนโอเคครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ